สนับสนุนโดย Macquarie DW28
เราแล้วนะคะ คุณปิงสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ้านเราวันนี้เขียวเลยนะคะสวนทางกับฝั่งของสหรัฐยุโรปนะคะ แต่ว่าเอเชียก็คึกคักอยู่นะคะ คุณปิงขออัปเดตมุมมองตลาดต่างประเทศสักนิดนึงนะคะ
จริงๆแล้วเมื่อวานมันมีประเด็นเรื่องการที่อเมริกาไปแบนทรัมป์ไปให้กระทรวงพาณิชย์เขาแบนในส่วนของ SMIC แล้วก็อีกบริษัทหนึ่งของจีนนะครับ ทำให้ตลาดตกใจช็อกมาบ้างรวมไปถึงเรื่องของ ตัว second wave จริงๆแล้วมันไม่ second wave แล้วแหละนะครับมันเป็น third wave แล้วก็ เรียกได้ว่าเป็น after shock แล้วนะครับที่ จำนวนผู้ป่วยโควิดเนี่ยมันมากค่อนข้างเยอะนะครับมากกว่าที่เคยคาดหมายกันไว้เยอะครับทีนี้ ตลาดอ่อนตัวลงมาเนี่ยปรากฏว่า นอกจากนั้นเนี่ยยังมีประเด็นอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องการที่การประชุมโอเปกเนี่ยมันคุยกันไม่รู้เรื่องนะครับเขาต้องขยายระยะเวลาในการคุยกันออกไปอีก2วันนะครับไปจนน่าจะสิ้นสุดประมาณเดือน สิ้นสุดวันพฤหัสน่าจะได้คำตอบนะครับ ในความไม่แน่นอนตรงนี้มันเลยกลายเป็นจุดกดดันตลาดแต่เราจะสังเกตได้ว่าสุดท้ายแล้ววันนี้ก็มีการดีดตัวกลับขึ้นมาอีกอยู่ดีนะครับเมื่อตลาดผ่อนคลายเกี่ยวกับเรื่องการไปการที่สหรัฐไปแบนบริษัทของจีนนะครับ รวมไปถึงความเป็นไปได้ที่อาจจะได้เห็นการประชุมโอเปกเนี่ยสรุปแล้วน่าจะเห็นการขยายระยะเวลาในการลดกำลังการผลิตนะฮะ มีอีกเรื่องที่น่าสนใจก็คือ Bitcoin เนี่ยมันทำ record high
ค่ะ
Bitcoin สัมพันธ์กับ S&P เนี่ยราวๆประมาณ 75% ได้นะครับ
โอ้ 75% เลย
อันนี้ก็เป็นอันนึงที่ตัวยืนยันว่าตลาดหุ้นสหรัฐมันคงลงยากในช่วงนี้นะครับอาจจะเห็นการ
ค่ะ
rotation จากvalue stock กลับไปเป็น growth stock บ้างบางส่วนนะครับแต่โดยรวมๆแล้วมันไม่ได้เห็นภาพอะไรที่มีสัญญาณที่แย่นะครับแย่ที่สุดก็คือ sideway ออกข้างดีหน่อยก็คือปรับเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะครับภาพของตลาดหุ้นอเมริกาวันนี้ก็เลยมีโอกาสเด้งสูงนะครับ ประเมินแล้วเนี่ยถ้าเราอยากจะเข้าไปซื้อกองทุนรวมหุ้นอเมริกาในวันนี้สามารถทำได้ไหมได้หรือการ long call ในส่วนของ SPX ก็ทำได้เช่นเดียวกันครับเพราะเมื่อวานมันเป็นตกใจชั่วครั้งชั่วคราวนะ แต่ตอนนี้พอตลาดเขาเริ่มตั้งสติได้นะก็เริ่มกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับคิดว่าการ
ค่ะ
long ใน SPX long call ใน SPX ยังดูน่าสนใจอยู่นะครับ
ค่ะ
เช่นเดียวกับหุ้นไทยนะครับวันนี้ตลาดหุ้นในเอเชียเนี่ยมันก็มีการฟื้นตัวกลับขึ้นมาค่อนข้างดีนะครับ หายตกใจจากเรื่องเมื่อวานนะครับก็เด้งกันกลับขึ้นมาหมดอ่ะใครลงเยอะก็เด้งวันนี้บ้านเราเองก็เด้งนะครับเมื่อวานลงไปลบ 2% กว่าวันนี้ก็เด้งกลับขึ้นมาได้นะครับ ภาพโดยรวมแล้วเรากำลังเข้าสู่โหมดพักตัวนะครับในส่วนของตลาดหุ้นไทยในเดือนธันวาคมผมคิดว่า catalyst อะไรไม่ค่อยมี เราน่าจะแกว่งออกข้างแล้วก็พักตัวเพราะว่านักลงทุนต่างประเทศเองก็คงชะลอการเข้าซื้อ นะครับในขณะเดียวกันเนี่ย เราคงไม่ได้ลงเพราะว่ามันมี SSF ที่น่าจะเข้ามาช่วยประคองนะครับ ทั้งหมดก็น่าจะอยู่ใน กรอบประมาณ 1,380 ถึง 1,450 ได้นะครับแล้วปีหน้าผมยังเชื่อเหมือนเดิมว่าน่าจะทะยานแล้วก็ปรับเพิ่มขึ้นได้ต่อนะครับ
ค่ะ ส่วนตัวของ SPX นี่เราลองคอนี่เราสามารถถือประมาณไหนดี เพราะว่าดูตลาดจะต้องเหวี่ยง
อย่างน้อยๆระยะสั้นผมว่าเก็งกำไรระยะสั้นได้2วันนะ
ค่ะ
มีโอกาสวันนี้เด้งพรุ่งนี้ก็ฟื้นตัวต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวยังไงตามต่อภาพกลยุทธ์ในสัปดาห์หน้าต้องกราบขอบพระคุณคุณปิงมากๆเลยนะคะ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณปิงประกิตสิริวัฒนเกตุนะคะ ก็กำหนดกลยุทธ์การลงทุนให้กับเรานะคะ ก็อย่างที่เห็นเลยนะคะ โอกาสของตลาดหุ้นบ้านเราก็ยังมีโอกาสอยู่นะคะ ส่วนตลาดในฝั่งของต่างประเทศนะคะ สามารถที่จะเข้าไปลองตัว SPX นะคะของ S&P 500 ได้มองเก็งกำไรระยะสั้นนะคะ 2 วันนี้ก็สามารถลองคอเข้าไปได้นะคะ ใครที่เคยเทรดอยู่แล้วนะคะ ให้ลองมาเลือกค่าย 28 Macquarie มีตัว SPX 28C 20124 นะคะ จะมีค่า gearing ที่ 34.3 sensitivity 0.31 ส่วนใครที่มีพอร์ตหุ้นอยู่แล้วนะคะ แล้วอยากจะลองเทรดตัวต่างประเทศเนี่ยนะคะ สามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดของ DW28 ซึ่งมีหลายตัวทั้งตลาดหุ้นไทย ตัว S50 หุ้นรายตัวรวมไปถึงตลาดต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นฮั่งเส็งหรือแม้แต่ S&P 500 ตัว SPX 28 นี่ก็มีด้วยเช่นกันค่ะ เพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้สำหรับใครที่ต้องการเพิ่มผลตอบแทนในการลงทุนนะคะ จากตราสารทางการเงินที่สามารถสร้างผลตอบแทนได้สูงนะคะ เลือก Macquarie DW28 ท่านสามารถทำความรู้จักเพิ่มเติมได้เพียงแค่สแกน QR Code มุมจอหรือ Search at ThaiDW นะคะ อีกหนึ่งช่องทางที่จะทำความรู้จักกับ DW28 ได้นะคะ ก็คือติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ www.thaidw.com ค่ะ
สนับสนุนโดย